คุณลุงทำไมอยากหาอาชีพให้คนพิการครับ
เพราะว่ามันเศรษฐกิจทุกวันเนี้ย ไม่ว่าคนปกติทั่วไปก็เดือดร้อนกันเป็น แล้วคนพิการเราก็จะมีความรู้สึกก็ยิ่งแย่กว่าคนปกติทั่วไป เพราะว่าเขาอยู่กับที่เนี่ยคือปัญหาของพวกเขาเน่ะมันไม่มีคนเข้าไปยื่นมือเข้าไปดูแลเข้าไปสนับสนุนเขาในส่วนนั้น อยากให้พวกเขานี่มีอาชีพอยู่กับบ้านของเขาบ้าง บางคนก็จะมีทำอาชีพที่มันง่ายๆที่สุด เลี้ยงปลาสักบ่อสองบ่อ ถามว่าพันธุ์ปลามาจากไหนมันมี ถ้าเราจะไปทำจริงๆแต่ปัญหามันคือเราต้องไป คืออุปกรณ์มันต้องลงทุนก็คือ คนที่ไปทำบ่อให้เขาต้องซื้อผ้ายางพลาสติก มาทำเป็น ทีนี้เราก็จะมี เป็นน้ำยาที่เราว่าป้องกันน้ำมันเสียก็มี คือ เขาเรียกอะไรที่มีทำอยู่ก็ให้คือ ผมเข้าใจว่าหัวอาหารมันแพงแต่นี้วิธีการทุกวันนี้คนเรามันมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆว่าใส่ส่วนผสม เลี้ยงไก่พื้นบ้านบ้าง เลี้ยงไก่พื้นบ้านบ้าง เลี้ยงเป็ดเทศบ้าง เนี่ยพวกนี้มันไม่ค่อยจะเปลืองอาหารแต่ขอให้เราเนี่ยดูแลเขา เรามีความรักอาชีพของเรามีอาชีพ อยากจะทำเฟอร์นิเจอร์
ชมพู่นะนี่ออกมาดิ
จะมาทำให้พลอย อยากมาทำเฟอร์นิเจอร์เราก็สนับสนุนให้ ว่า ถามว่าทำเสร็จแล้วจะไปขายที่ไหนเรื่องนั้นอย่าเพิ่งถาม เรายังไม่ได้ทำเลยถามหาตลาดอย่างนั้นคือผมอยากให้พวกเราผู้พิการทุกๆคนเนี่ยมีอาชีพ ถามว่าทำไมหน่วยงานไม่ค่อยจะไปจะอยากสนับสนุนเพราะว่าหน่วยงานเขาก็ยังไม่รู้ว่าคนพิการต้องการอยากได้อาชีพอะไรในฐานะที่ผมเป็นผู้นำในความรู้สึกของผมผมรู้ ผมเข้าใจพวกเขา